สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับรถยนต์คันนี้นะครับ The New Audi คิว เจ็ด นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็น Facelift ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ New Model จะมานะครับกันในชื่อ คิว เจ็ด กับ คิว แปด ตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเราบอกว่าตัวนี้น่าสนใจขึ้นเยอะนะครับมีการปรับหน้าปรับออปชันและก็ปรับเครื่องยนต์นะครับทำให้มี efficiency นะครับหรือว่าความประสิทธิภาพเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยหันมามองตัวนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มากับราคาที่น่าสนใจด้วยนะครับในชื่อรหัส คิว เจ็ด TFSI e Quattro Edition หนึ่งนั่นเองครับวันนี้ผมพาดูรอบคันแล้วก็ไปดูจุดแตกต่างนะครับระหว่าง คิว เจ็ด กับ New คิว แปด กันเลยครับ มาดูดีไซน์ก่อนเลยนะครับจะเห็นว่าการปรับดีไซน์ของเขาเป็นตัวใหม่มาเนี่ยนะครับยังคงเป็นความดีไซน์ hexagon ของเขาอยู่นะครับทั้ง คิว เจ็ด และ คิว แปด เนี่ยปรับใหม่หมดเลยนะครับด้านหน้านะครับโลโก้นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าทำให้มีความบึกบึนนะครับมีความนูนออกมามากขึ้นให้มีความ feel แบบ สาม ดี ดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมว่าให้รถมันดูทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึง Audi คิว เจ็ด คิว แปด นะครับปรับโลโก้ ซี ไอ ใหม่มาแล้วทั้งคู่นะครับผมเลือกเป็น คิว เจ็ด มาเพราะว่าตอนที่ไปเปิดตัวผมได้ไปพรีวิว Audi คิว แปด มาแล้วนะครับก็มีการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะต้องบอกว่า คิว เจ็ด กับ คิว แปด เนี่ยเป็นคนละลายกันถึงแม้จะเป็นใต้ตัวถังเนี่ยเป็นรถคันเดียวกันนะครับด้านหน้าไฟหน้าของตัว คิว เจ็ด จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับแต่ว่าก็ปรับดีไซน์มาใหม่นะครับเป็นตัว Adaptive แอล อี ดี ตัวท็อปนะครับก็จัดมาเต็มที่นะครับแล้วก็จะเห็นว่าการดีไซน์ของเขานะครับจะเน้นการใช้ดีไซน์ Black Edition มากมายนะครับแล้วก็มีการเปิดเนี่ยนะช่องลมด้านข้างนะครับอะไรต่างๆให้มันใหญ่ขึ้นนะครับให้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองรวมไปถึงตัวไฟหน้าก็ยังเป็นตัว sequential light เหมือนเดิมนะครับที่เป็นไฟวิ่งนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยลงมาดูที่ล้อนะครับ Audi คิว เจ็ด ก็จะได้ล้อลายพิเศษของ Audi คิว เจ็ด อีกนะครับยางขนาด สองแปดห้า เลยนะครับ สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะดูขนาดล้อ ยี่สิบเอ็ด ดูเล็กมากนะในรถยนต์ Audi คิว เจ็ด คันนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นล้อสีดำนะครับเป็น anodize ด้วยนะก็จะเป็นการทำให้สีมันดูเป็นลายลายของสีที่เป็นสเก็ตนะครับของความเป็นอลูมิเนียมที่ใส่ไปในล้อสีดำนี้ด้วยนะครับโลโก้ Audi ตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็เบรกคาลิเปอร์ใหญ่สีแดงนะครับที่เป็นเบรกแบบ S-line นั่นเองนะให้ยาง Continental มาด้วยนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะจัดมาเต็มมากนะครับด้านข้างทุกอย่างเนี่ยคันนี้จะเป็น Black Edition หมดเลยนะครับในรุ่น Edition หนึ่ง ทั้ง Audi คิว เจ็ด และ คิว แปด เลยแต่ว่าการปรับเปลี่ยนนะครับจะอยู่ตรงนี้ดูที่เสา B นะครับเขียน Audi คิว เจ็ด TFSI e Quattro นะครับซึ่งต้องบอกว่า Audi คิว เจ็ด คิว แปด นะครับจะไม่มีรหัสนะครับจะเป็นรุ่นแรกที่ไม่มีรหัสเลขแรงม้าหรือว่าเลขเรทเครื่องยนต์แล้วนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรต่างๆจะทิ้งไปเลยนะครับจะเหลือเพียงแค่ TFSI e Quattro นะครับเพราะว่า Audi ก็จะเอามาแค่หนึ่งทางเลือกเท่านั้นแล้วนะครับก็จะไม่มีให้เลือกแบบว่ามีตัวแรงตัวธรรมดานะถ้าผมเชื่อนะครับว่าในอนาคต Audi ประเทศไทยจะนำเพียงแค่ตัวรถที่เป็น Plug-in Hybrid หรือว่า Hybrid เข้ามาดูที่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยด้านหลังคือเป็นจุดที่ผมว่า เห็นได้ยากสุดว่ามันจะเปลี่ยนแทบจะไม่เปลี่ยนเลยแหละไฟท้ายนะครับเปลี่ยนเล็กน้อยมากเลยปรับมาเป็น แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับยังคงเป็นไฟ sequential light เหมือนด้านหน้านะครับไฟเลี้ยววิ่งและด้านล่างก็ยังมีความเป็น skirt design sport อยู่นะครับท่อขนาดใหญ่สองฝั่งแบบนี้นะครับรวมไปถึงนี่นะครับโลโก้ คิว เจ็ด ตัวนี้ตัวใหม่นะครับสี Black Edition แล้วก็มี Badge S Line มานะครับซึ่งตัว Badge S Line เนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับผมพูดไปในคลิป รีวิว คิว แปด แล้วว่าตัว Badge S Line ของเขาเนี่ยนะมันจะมีแค่ในรุ่น Edition หนึ่ง สอง รุ่นนี้นะครับเพราะว่าตัวโลโก้ Badge S Line ที่เขาใส่มาตอนแรกเนี่ยคือเป็นตัวเลือกออปชันนะครับของท่านประธานคนเก่านะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับในตั้งแต่หลังล็อต Edition หนึ่ง ไปเนี่ยจะไม่มีตัว Badge สีแดงนี้แล้วซึ่งหลายๆท่านนะครับที่มี Audi S Audi อาร์ เอส ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นธรรมดาไม่มี Badge S Line แน่นอนครับ นี่นะครับช่องชาร์จของ Audi Q เจ็ด นะครับกับ คิว แปด ก็จะเป็นแบบนี้ยังคงเป็นแค่ระบบของเอ่อ เอ ซี เหมือนเดิมนะครับยังไม่มี ดี ซี นะครับการชาร์จเร็วสุดก็เพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เท่านั้นสำหรับ On Board Charger นะไม่มี สิบเอ็ด แล้วก็ไม่มี ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ด้วยก็เป็นหนึ่งจุดที่ด้อยสำหรับ Audi Q เจ็ด นะครับใน segment ของการเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะชาร์จได้แค่ เจ็ดจุดสี่ ช้ามากเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ยิ่งเขาอัปเกรดขนาดแบตใหม่อีกเนี่ยนะเป็นขนาด ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงใหญ่กว่าตัวเก่าแบบเกือบ สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับทำให้การชาร์จก็นานขึ้นไปอีกนะครับ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เนี่ยนะชาร์จเต็มนะครับในเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงอ่ะถือว่านานระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านกลับมาบ้านจอดรถทิ้งไว้เสียบตู้ wall charge ก็ยังไงก็เต็มอยู่แล้ว สาม ชั่วโมงทั้งคืนนะครับเพราะว่าเราเสียบทิ้งไว้ทั้งคืนนะผมเสียดายที่เขาไม่ยังไม่มี ดี ซี มาให้แต่ผมเชื่อว่าเก็บไว้สำหรับรุ่นใหม่ยังไงเดี๋ยวมี ดี ซี แน่นอนแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ เอ ซี ก่อนซึ่งตัวแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเขาเคลมวิ่งได้ไกลสุดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับในมาตรฐาน ดับเบิลยู ไอ ที พี นะครับก็ถือว่าไกลอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ตอนชาร์จเต็มที่ผมไปรับรถมันขึ้นประมาณ แปดสิบ กว่านะครับก็ต้องลองดูกันแต่ผมเชื่อว่าระยะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนถ้าเราใช้โหมด อี วี อย่างเดียวนั่นเองครับ มาดูใต้ฝากระโปรงกันครับซึ่งเป็นหนึ่งจุดหลักที่เปลี่ยนนะครับใน คิว เจ็ด กับ คิว แปด ใหม่นะครับรหัส TFSI e เฉยๆนะครับแรงม้าสูงสุดเนี่ยมีการลดลงจากตัว หกสิบ TFSI e ตัวเก่านะครับทำงานควบคู่นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก Turbo กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขับผ่านเกียร์ตัว แปด Speed Tiptronic แล้วก็ระบบขับเคลื่อน Quattro All Wheel Drive นะครับแรงม้าสูงสุด สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับเมื่อทำงานควบคู่กันนะแรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับทำให้คันนี้ทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายในประมาณ ห้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับถือว่าเร็วมากนะครับและ top speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็จะไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ เพราะว่าหนึ่งอย่างเลยคือคันนี้มันเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะแล้วมีมอเตอร์ไฟฟ้ามันเลยอาจจะวิ่งไม่ได้แบบว่าความเร็วสูงมากนะครับปกติพวกรถยุโรปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับและต้องบอกว่าการจัดการระบบของเขาทำมาได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีการอัปเกรดตัวโมดูลนะครับที่เขาเรียกว่า บี เอส เอ็ม นะครับหรือว่า Battery System Management นะครับทำให้การขับขี่เนี่ยที่ต่ำกว่าช่วงความเร็วประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาทำให้คันนี้นะครับมีการ manage แบตเตอรี่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ได้ดีขึ้นนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันรวมๆเนี่ยนะครับภาพในเมืองและนอกเมืองทำได้ดีขึ้นระดับหนึ่งเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Audi Q เจ็ด แล้วนะครับ ก็คือภายในในหลักๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ผมไปคร่าวๆเลยนะ เพราะว่าจริงๆ คล้ายเดิมมากๆเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ Facelift คราวที่แล้วนะครับ ภายในเนี่ยอัปเกรดนะครับมาเป็นหน้าจอใหม่เหมือนในเจ้า Audi Q แปด นะครับ ก็จะเป็นคู่กลางนี้นะครับอันบนอันล่างนะอันล่างควบคุมแอร์และขึ้นมาหน้าจอกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวการควบคุม เอ็ม เอ็ม ไอ ปกตินะมี Apple CarPlay Android Auto มาให้นะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ Surround Sound System มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการควบคุมระบบ e-tron Mode นะครับ ก็จะเนี่ยมีโหมด อี วี Auto Hybrid Battery Hold แล้วก็ Battery Charge นะครับ ก็ประมาณนี้นะ หลักๆก็มีอีกนะครับ ก็จะเป็นการปรับโหมดการขับขี่นะครับ Drive Select นะ Off Road All Road Efficiency Comfort Auto Dynamic Individual นะครับ Individual เนี่ยนะ จะสามารถปรับได้นะครับ Drive System Efficient Balance Dynamic ช่วงล่างนะครับ Comfortable Balance Dynamic แล้วก็ตัวเอ่อพวงมาลัยนะครับเป็น Comfortable Balance แล้วก็ Dynamic ตรงกลางก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น Piano Black ส่วนใหญ่นะตัว trim คันเกียร์เหมือนเดิมนะระบบ Auto Hold อะไรต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนนะครับแต่หลักๆไฮไลท์เลยจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวฝั่งคนขับนี่ด้านหน้า Audi Virtual Cockpit ปกติตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเลื่อนขวามาหนึ่งทีปั๊บก็จะเป็นตัวระบบการสั่งการใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับก็คือระบบ Safety ของเขานะ Adaptive Cruise Control นะครับ Blind Spot Monitoring Front Collision Warning นะครับ Side Assist อะไรต่างๆเนี่ยจัดมาให้เต็มที่นะครับในเจ้าคันนี้นะก็จะเห็นกันในการใช้งานเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูอีกทีตอนขับนะครับจะมีตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเว้นระยะห่างจากคันด้านหน้านะครับก็ถือว่าดีมากนะครับนี่เป็น Audi รุ่นแรกในไทยนะครับที่มีมาให้นะครับแต่จะไม่มีความพิถีพิถันเท่าพวก Audi เอ ห้า ใหม่เพราะว่าตัวนั้นจะมี lane keeping แบบล็อกกลางเลนแล้วก็มีการช่วยอะไรมากขึ้นกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ยังเป็นระบบ Audi System ตัวเก่าอยู่นะก็เป็นแค่ Adaptive เอ่อ Cruise Control แบบปกติ กล้องรอบคันมีมาให้เหมือนเมื่อก่อนแหละนะตรงนี้ไม่ได้ปรับอะไรมากมายเบาะนะเป็นเบาะ S-Line นะครับจะไม่ใช่เบาะแบบตัวท็อปสุดนะที่จะเลื่อนไอ้ที่รองน่องด้านหน้าได้นี่มันจะเป็นเบาะชิ้นเดียวนะครับปรับเอนหน้าเอนหลังแล้วก็ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว ที่รองศีรษะแบบขยับอัตโนมือนะครับประมาณนี้แต่จะเป็นเบาะตัว S-Line นะครับก็จะมีความรัดตัวมากขึ้นกว่าเบาะธรรมดานิดนึงนะครับแต่ยังไม่ใช่ลายแบบตัว honeycomb นะที่เป็นแบบเดินเส้นนะครับที่เป็นตัว trim แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบตัดท้ายนะครับ S-Line ปกติมาพร้อมกับ Paddle Shift ด้านหลังถือว่าให้มันจัดเต็มดีนะครับแต่ คิว เจ็ด จะไม่มีตัว Panoramic Glass Sunroof นะครับเหมือนเจ้า Audi Q แปด แต่ คิว แปด เพิ่มไปตั้งล้านหนึ่งเนี่ย ได้การขับขี่เหมือนกันนะเครื่องยนต์แรงเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเหมือนกันผมว่าแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับ สี่จุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับไป ครับทุกคนตอนนี้นะครับเอิร์ธขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Audi Q เจ็ด ตัว TFSI e Quattro Edition วันแล้วนะครับ ชื่อยาวมากนะ กับเจ้าคันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยได้ขับนะครับรถในตระกูล คิว เจ็ด คิว แปด มาหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่จะเป็นเมื่อก่อนนะครับที่ใช้รหัส ห้าสิบห้า TFSI นะครับ ซึ่งเป็นตัวเครื่อง วี หก ของเขานะครับ ตัวใหญ่ที่เป็นตัวแบบสันดาปล้วนนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับ ที่ก่อนจะมี Facelift ล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัว คิว เจ็ด กับ คิว แปด นะครับ รหัส หกสิบ นะ TFSI e Quattro นะครับ ก็จะเป็นตัว Plug-in Hybrid เหมือนกับคันนี้แหละนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เล็กกว่าเล็กน้อย แล้วก็มีกำลังมากกว่าคันนี้นะ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแค่รหัส TFSI e แล้วเนาะก็จะไม่มีรหัส ห้าสิบ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ อะไรต่างๆ ด้านหน้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นเพียงแค่รหัส TFSI e นะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรของเขานะ หก สูบเนี่ยนะครับ Twin Turbo นะ แรงม้าสูงสุดตัวเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะครับ เมื่อทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของเขานะครับ ทั้ง คิว เจ็ด และ คิว แปด TFSI e ตัว Edition วันเนี่ยนะครับ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro นะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ประมาณ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าพละกำลังเหลือเฟือแรงระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะแรงสู้ตัว หกสิบ TFSI e ไม่ได้นะครับ ที่เป็นแบบตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องที่ปรับจูนมาให้แรงกว่านิดนึงเนี่ยนะครับ คันนี้มันจะเน้น efficiency มากกว่านะครับ หรือว่าความประหยัดของมันนะ ความมีประสิทธิภาพมันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งอย่างเลยที่แบตเตอรี่ของคันนี้นะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเขาอัปเกรดไซส์นะจาก ประมาณ สิบ กลางๆนะครับของตัวเก่านะคันนี้มาเป็น ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าใหญ่ขึ้นเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งทำให้คันนี้นะครับวิ่งได้ไกลสุดนะไฟฟ้าล้วนๆนะครับ ดับเบิลยู แอล ที พี เคลมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าไกลขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตอนที่ผมไปรับรถมานะเขาชาร์จเต็มมามันขึ้น แปดสิบ กว่าเลยบนหน้าปัดนะวิ่งได้ไกลสุดนะครับถ้าเอาจริงๆผมเชื่อว่าน่าจะได้ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า นะครับแล้วแต่การขับขี่ของท่านอีกทีนะเอาเป็นแบบในชีวิตจริงเลยนะครับแต่ถ้าท่านแบบขับช้าจริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบรีบเร่งอะไรมากขับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมว่า เจ็ดสิบเอ็ด มีให้เห็นตามที่เขาเคลมแน่นอนนะครับ มาถึงนะครับการขับขี่รวมๆก็ถือว่าเขาไม่ได้ปรับด้านการขับขี่มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะต้องบอกว่าแชสซีของ คิว เจ็ด เนี่ยนะครับมีอายุกันมาสักพักแล้วนะครับนี่เป็น facelift ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ New Model นะครับของ คิว เจ็ด คิว แปด จะมานะก็ต้องบอกว่าการขับขี่หลักๆอ่ะคือสองตัวนี้มันก็แชร์ part มันก็เหมือนกันนะครับมันจะต่างกันที่หน้าตาด้านนอกซะมากกว่านะครับตัว คิว เจ็ด คิว แปด นะเป็นช่วงล่างถุงลมทั้งคู่นะครับในบ้านเราให้ออปชั่นมาแบบเต็มที่นะครับทำให้การขับขี่นะนั่งได้แบบสะดวกสบายนะครับเป็นตัว Adaptive Two Axle Air Suspension นะครับก็มีการปรับแปรผันตามความเร็วที่เป็น Adaptive นะครับแล้วก็เป็นถุงลมในตัวเดียวกันนะครับก็ถือว่าทำให้การขับขี่เนี่ยนะครับเนี่ย มันดีมากนี่ผมอยู่ให้โหมด comfort ธรรมดาดูเข้าโค้งคือแบบ ไม่ค่อยจะเทมากสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่ตัวนี้นะครับมันเป็น plug-in hybrid นะมันมีน้ำหนักเยอะนะครับมากกว่าตัว ก่อนๆที่เราเคยขับกันแม้กระทั่งจะเป็นตัว คิว เจ็ด นะครับที่เป็นดีเซลมาก่อนนะครับแล้วก็เป็น คิว แปด ตัวเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆเมื่อก่อนนะตัวพวกนั้นมันจะเบากว่านะทำให้การขับขี่มันรู้สึกมีความเบามากกว่านี้นะอันนี้มีทำให้รถมันรู้สึกหนักขึ้นซึ่งผมว่าทำให้การขับขี่ถ้าท่านเป็นคนแบบขับสปอร์ตจี๊ดจ๊าด ว่าเปลี่ยนเลนบ่อยอะไรเงี้ยมันอาจจะสู้พวกตัวสันดาปแท้ๆไม่ได้เพราะว่าตัวน้ำหนักรถเนี่ยเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับด้วยความที่มีตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใส่มาเพิ่มเนี่ยนะครับทำให้ความเบาความเลี้ยวอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แบบสู้นะครับของตัวเครื่องสันดาปแท้ๆมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าท่านเป็นคนขับเร็วแบบเร็วกลางๆนะครับแบบว่าค่อยๆเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยแต่ว่ากำลังโอเคผมว่าคันนี้ ไม่รู้สึกเลยตรงนั้นนะครับก็คือการขับขี่ช่วงความเร็วร้อยยี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับวิ่งทางไกลนะออกต่างจังหวัดคันนี้ทำได้ดีนะครับตรงนั้นไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าตัวน้ำหนักแบตเตอรี่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะรู้สึกนะครับเวลาเราเข้าโค้งนะวิ่งไปปลายอะไรเงี้ยขึ้นโค้งอะไรบ่อยๆมันจะรู้สึก มีน้ำหนักมากกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเอาพูดถึงการขับขี่รวมๆนะครับวิ่งในเมืองวิ่งต่างจังหวัดไปพัทยามอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยนะครับหรือจะขึ้นเหนือสายเอเชียอะไรเงี้ยผมว่าสบายๆนะครับวิ่งได้ไกลๆดีๆเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับด้วยความที่ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันนะครับสมมุติเราวิ่งไปอ่ะเชียงใหม่นะเราก็เข้าโหมด อี วี ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่โฮนะครับ ตัวรถก็จะล็อกแบตไว้นะครับสำหรับการที่เราจะใช้นะณถึงจุดหมายแล้วนะครับสมมุติเอ่อผมตามที่ผมพูดไปวิ่งไปเชียงใหม่น้ำมันเต็มเลยนะครับ ถึงเชียงใหม่ปุ๊บ ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นโหมด ปกติของเขาที่เป็นโหมด Auto Hybrid หรือโหมด อี วี ก็ได้รถก็จะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้านะครับที่เรามีอยู่นะถ้าอยากเข้ามาในเมืองแบบดูเหมือนเป็นคนรักโลกหน่อยนะครับได้แบบเข้าโหมด อี วี เข้าในเมืองเงียบๆอะไรเงี้ยทำให้ดู feel เหมือนเรารักโลกหน่อยๆนะครับแต่ว่าจริงๆผมแนะนำปล่อยเป็น Auto Hybrid แล้วให้รถจัดการเองมากกว่าเพราะว่าคันนี้นะครับระบบควบคุมแบตเตอรี่ management ของเขาที่เขาเรียกว่า บี เอส เอ็ม นะครับในตัว คิว เจ็ด คิว แปด ใหม่เนี่ยนะครับเขามีการปรับนะทำให้ตัวการ manage แบตเตอรี่เนี่ยดีขึ้นนะครับก็ผมแนะนำใส่ในโหมด Auto Hybrid แล้วให้รถเลือกเอาเลยนะว่าอยากจะให้มันวิ่งด้วยแบตหรือใช้เครื่องยนต์หรือชาร์จแบตอะไรก็ตามนะครับให้ตัวรถเนี่ยเป็นคนคิดเองดีกว่าอย่างนั้นผมว่านะเพราะทำให้ เราไม่ต้องมานั่งกังวลนะ และด้วยความที่ตัวโมดูลของ บี เอส เอ็ม เนี่ยนะครับหรือว่าตัวการควบคุมแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเขาปรับมาใหม่เนี่ยทำให้เอ่อ efficiency ของตัวรถเนี่ยทำได้ดีขึ้นเยอะนะครับอ่ะผมโชว์นะเลขดู long term memory กันนะครับ คันนี้วิ่งมามา สี่พัน โลที่ผ่านมาเนี่ยนะ long term memory ของคันนี้นะครับอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับยังไม่รวมตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับก็อีก หกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเอามารวมๆกัน ผมว่ามันจะขึ้นเลขประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้นะครับซึ่งคันนี้นะครับต้องบอกว่าตามที่เราพูดกันนะครับทุกคลิปว่ารถ demo เนี่ยโอ้โหทุกคนนี่คือใส่กันเต็มมากนะครับทั้งลูกค้าลองนะครับหรือว่าจะเป็น ท่านสื่อๆต่างๆที่ได้ไปลองมาทุกคนน่าจะใส่เต็มเลยแล้วเพราะว่าเป็นรถ demo นะครับก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้หน่อยนะครับซึ่งถ้าเอามาดูหลักๆอ่ะผมว่าเลขขึ้นไปแบบ สิบหก สิบเจ็ด อะไรเงี้ยมีให้เห็นแน่นอนถ้าท่านขับในเมืองบ่อยๆแล้วก็ชาร์จแบตที่บ้านทุกวันนะผมว่าคันนี้ทำได้ให้เห็นเลขดีๆแบบนั้นแน่นอนนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งอย่างนะครับที่ท่านอาจจะคำนึงถึงนะเวลาซื้อรถ Plug-in Hybrid อะไรพวกเนี้ย นะครับว่า ถ้าท่านมีตู้ wall charge ที่บ้านนะครับหรือว่าที่คอนโดอะไรเงี้ยนะครับผมว่าพวกรถ plug-in น่ะตอบโจทย์มากเพราะทำให้เวลาเปลี่ยนแบตมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันวิ่งได้ไกลแบบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยโลอะไรเงี้ยนะครับเหมือนไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะครับ ซี สามห้าศูนย์ อี นะหรือว่า สามสามศูนย์ อี ใหม่นะครับก็ปรับแบตมาให้เป็นขนาดใน ยี่สิบ กว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงเหมือนคันนี้นะครับทำให้วิ่งเนี่ยได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยโลอะไรเงี้ยผมว่าตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเรารู้กันดีว่าทุกคนก็จะแบบเลือกซื้อดีเซลนะมันประหยัดน้ำมันมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามี plug-in อย่างเงี้ยมันดีเวลาใช้ในเมืองนะครับหรือว่าใช้แบบไม่ได้ ไปไหนไกลอ่ะนะครับตัวร้อยโลแบตเตอรี่เนี่ยเครื่องแทบจะไม่ต้องติดเลยนะครับใช้แค่เร็วมอเตอร์ไฟฟ้าให้เขาขับพาเราไปนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะถ้าจะวิ่งแบบใช้แบตตลอดเวลามันควรจะให้เครื่องติดบ้างนะครับก็ต้องมาลองดูกันนะครับแต่มันมีถึงจุดหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่เรากดคันเร่งเกินเนี่ยตอนนี้เราอยู่ไอตัวโหมด อี วี นะครับมันจะอยู่จุดจุดหนึ่งนะที่เราเหยียบคันเร่งไปอ่ะสุดท้ายเครื่องมันก็ติดอยู่ดีนะครับพอเราเรากด ไปตัว overboost mode อ่ะนะครับ มันก็เรียกให้เครื่องตื่นขึ้นมาอยู่ดีนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะเรื่องความปลอดภัยนะครับ รถยนต์ทางแบรนด์ยุโรปเขาจัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งเครื่องก็จะติดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเพื่อทำให้ท่านออกจากอุปสรรคมันไปได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าดีมากนะครับตรงนี้การปรับของเขามานะทำให้ตัวการขับขี่นะครับเขามี efficiency นะครับความประหยัดความ management ที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้นะ เอาแล้วผมก็อยากจะบอกว่าตัว คิว เจ็ด กับ คิว แปด เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับด้านตรงนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับการใช้งานนะการขับขี่นะครับมันจะแตกต่างกันที่ดีไซน์กับที่นั่งด้านหลังมากกว่าเพราะว่าตัว คิว แปด เป็นหลังคา slope และด้านหลังจะแคบกว่านิดนึงนะครับก็ต้องลองดูกันว่าท่านอยากได้แบบไหนซะมากกว่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นไฮไลท์ของ New คิว เจ็ด คิว แปด นะครับที่หลายท่านอาจจะไม่ได้รู้กันนะครับตัว คิว เจ็ด กับ คิว แปด ใหม่เนี่ย นะครับเป็นรถยนต์คันแรกนะครับของ Audi นะที่มีระบบพวกเอ่อ safety เนี่ยครบถ้วนนะครับ พวก adaptive cruise control นะครับ blind spot monitoring นะครับรวมไปถึงระบบพวก pre-collision อะไรอย่างเงี้ย front warning นะครับรวมไปถึงเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันอันนี้มีอยู่แล้วนะแต่ว่าพวก blind spot blind spot นะครับแล้วก็ตัว adaptive cruise control เนี่ยตัว คิว เจ็ด คิว แปด มีมาให้เป็นคันแรกนะครับรวมไปถึงรถอื่นๆนะครับที่เปิดตัวมาแล้วนะครับอย่างเช่นพวก New Audi เอ ห้า นะครับตัว Sportback กับตัว Avant นะครับมีระบบ Safety จัดมาให้เต็มทุกรุ่นแล้วนะตอนนี้นะครับก็ถือว่าดีมากนะตรงนี้ แต่ถ้าอยากพูดถึงนะครับความแตกต่างระหว่างตัว คิว เจ็ด กับ คิว แปด เนี่ยนะครับ คิว เจ็ด เนี่ย ด้านบนนะหลังคาไม่ใช่ Panoramic Glass Sunroof นะครับเป็นแค่หลังคาทึบธรรมดา นะก็ต้องเลือกซื้อ คิว แปด ถ้าอยากได้อะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าพวกออปชันสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ระบบเครื่องเสียง Bose นะครับ บี แอนด์ โอ ทรี ดี Surround Sound System จัดมาให้ทั้ง สอง รุ่นนะครับการขับขี่แรงม้าแบตเตอรี่เหมือนกันหมดนะครับรวมไปถึงเนี่ยจอนะครับ เอ็ม เอ็ม ไอ ตัวล่าสุดนี่ตรงกลางนะแล้วก็ตัวควบคุมแอร์นะครับแล้วก็ตัว Audi Virtual Cockpit ด้านหน้าก็จัดมาเต็มทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับแต่ว่าหนึ่งจุดนะครับที่ผมอยากให้ท่านสังเกตคือว่าระบบ Blind Spot ของ Audi เนี่ยนะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวอะนะครับมันจะ ขึ้นมาอยู่ตรงขอบ กระจกนี้แทนนะครับแทนที่จะเป็นตัวเอ่อที่อยู่ใน ตัวของกระจกเองอะนะครับมันก็จะขึ้นเตือนมาแบบนี้ นะครับซึ่งก็ต้องแล้วแต่ use case ท่านว่าชอบแบบนี้หรือชอบแบบปกติมากกว่าต้องลองเลือกกันดูนะครับแต่สำหรับผมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบโอ้ในเทสลาอะไรเงี้ยที่มันซ่อนเป็นไฟแดงเล็กๆก็อยู่ใน speaker นะอันนี้มันก็ยังเห็นได้ชัดอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะลองเข้า sport mode กันสักหน่อยนะครับ Dynamic ตัวรถก็จะมีช่วงล่างปรับได้ห้าระดับนะครับเนี่ย sport mode ปุ๊บเนี่ยเหยียบปั๊บนะ เนี่ยร้อยยี่ละ เร็วมากนะครับแล้วตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะแข็งขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะแล้วก็ตัวรถจะลดลงมาหนึ่งระดับนะครับในโหมด Dynamic ของเขา นะเนี่ยแล้วก็เซนเซอร์ Front Collision Warning นะขึ้นมาเตือนเรานะครับให้ระวัง นะแล้วเขาก็จะเบรกให้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าระยะใกล้เกินเราสามารถตั้งระยะได้เหมือนรถยนต์รุ่นอื่นเลยนะครับในทางแบรนด์ยุโรปกันเองนะแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นกันใน Audi นะครับในเจ้าคันนี้เลยนะครับซึ่งผม confirm ได้ว่าในอนาคตนะครับรถยนต์รุ่นอื่นที่จะมาของ Audi นะครับใน generation ใหม่เนี่ยจะมีพวกระบบ Adaptive อะไรพวกนี้จัดมาเต็มแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับก็ประมาณนี้นะเนี่ยในโหมด Dynamic ของเขากดปุ๊บเก้าสิบ ร้อย เนี่ย มันเร็วมากนะครับมันแค่นี้ผมรู้สึกเลยว่า มันเร็วมันแรงนะครับ มันขับสนุกแน่นอนนะตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับหลักๆอื่นๆ ผมขอพูดถึงเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันพวกระบบการขับขี่นะครับ Efficiency Comfort Auto Dynamic นะครับแล้วก็จะมี Individual นะครับรวมไปถึงมีโหมด Off Road มาให้ด้วยนะครับก็ยกรถสูงขึ้นนะทำให้ข้ามอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นแต่ว่ารถมันสูงอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องกังวล พวกระบบ Infotainment ก็เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปมากมายนะครับหลักๆจะอยู่ที่ด้านนอกนะครับ Exterior Design สำหรับทั้ง Audi Q เจ็ด TFSI e Edition หนึ่ง และ Audi Q แปด TFSI e Edition หนึ่ง นั่นเองครับ เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับเจ้า New Audi Q เจ็ด ตัวนี้ครับ เอิร์ธบอกเลยค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับ และบอกเลยว่ามากับราคาที่ดีมากเลยนะครับ Q เจ็ด TFSI e Quattro Edition หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ซึ่งเขาทำราคามาได้ดีขึ้นเยอะนะครับ รวมไปถึงให้ออปชันเข้ามาเนี่ย Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆ ถือว่าจัดมาเต็มมากนะครับสำหรับระบบ Safety ตัวนี้ทำให้คันนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นสำหรับใครหลายท่านแน่นอนนะครับ รวมไปถึงสำหรับ Audi Q แปด TFSI e Quattro Edition หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นตัวเออที่เป็นทรงสปอร์ตของคันนี้นะครับราคาจะเพิ่มไปอีกล้านบาทเลยนะครับ ห้าจุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ถึงแม้จะได้เครื่องยนต์เดียวกันนะ ได้การขับขี่ที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเพิ่มออปชันพวก Panoramic Glass Sunroof อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ได้หน้าตาที่มีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปลองเลือกดูกันว่าจะเอาตัวไหนมากกว่านะครับ แต่ผมเชื่อว่าแค่ คิว เจ็ด ตัวนี้ก็เหลือเฟือเลยครับสำหรับท่านที่ใช้งานครอบครัวและก็วิ่งทางไกลเนี่ยถือว่าตัวนี้น่าสนใจมากครับสำหรับ New Audi Q เจ็ด ตัวนี้ครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Audi Q เจ็ด ตัวนี้นะครับหรือ Audi รุ่นอื่นนะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Audi ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กันดีนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ